สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับช่องนี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันเนาะคลิปนี้ก็เป็น random เหมือนเดิมนะคะ คลิป random ของเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ timeless เนาะไม่มีวันหมดอายุนะคะ คุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ แล้วการอ่านแบบ random เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เนาะถ้าเราอ่านออกมาไม่ตรงไม่ถูกใจ เรื่องราวไม่ตรงกับเรื่องของคุณเลย ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ แล้วก็พยายามอย่าโยงเข้าหาเรื่องตัวเองเนาะขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ หัวข้อคลิปของคลิปนี้นะคะก็คือ คนรอบข้างคิดยังไงกับเรื่องของคุณกับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจถึงกันเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ที่ต่างประเทศนะคะ รวมถึง Super Thanks ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ โอเค ก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะคะ เราก็จะมาขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณก่อนเนาะ ธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องก่อนเนาะ ขอดูธาตุราศีค่ะ คุณอาจจะเกิดธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เอ่อ มีความรู้ที่สามารถจะส่งต่อให้คนอื่นได้ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือคุณนะคะ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบ ให้คำแนะนำ ชอบ เอ่อ ให้คำปรึกษา หรือว่าให้คำสั่งสอนกับคนอื่นๆนะคะ เวลาคุณมีความรู้ คุณ คุณรู้เรื่องอะไรมาอะไรเงี้ย คุณ คุณเป็นคนที่ไม่ห่วงความรู้อะนะคะ อืม แล้วก็ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ย คุณก็จะพยายาม ศึกษา ให้ถ่องแท้ไปเลยอะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เบางคนนะอาจจะชอบศึกษาเรื่องธรรมะนะคะ หรือไม่งั้นน่ะถ้าเป็นศาสนาอื่นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคร่งกับศาสนานั้นๆนะคะ ถ้านับถือศาสนาคริสต์ก็อาจจะชอบเข้าโบสถ์ทุกอาทิตย์ก็ได้นะคะ ถ้านับถือศาสนาพุทธก็อาจจะชอบเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธิวิปัสสนานะคะ เผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแบบนี้ก็ได้นะคะอืมชอบอ่านประวัติ เอ่อของพระพุทธเจ้าอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ศึกษาธรรมะอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็ เอ่อเป็นคนที่ มองหาอนาคตมองหา เอ่อโอกาสดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานด้วยนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งอืม เป็นคนเรียกว่ามี energy อ่ะเป็นคนมีไฟอ่ะนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการวางแผนในชีวิตที่ดีนะคะ เอ่อจะมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามในการดำเนินชีวิตประมาณแบบนั้น ถ้าแผนหนึ่ง ไม่ได้ผลก็ลองมาใช้แผนสอง ถ้าแผนสองไม่ได้ผลก็มีแผนสำรอง ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ อืม แต่ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรัก แต่ก็ไม่ได้หมดหวังในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ปิดใจอ่ะนะ อืม ถึงจะไม่สมหวังกับความรัก แต่ก็ เปิดใจอยู่เสมอนะคะ พร้อมรับคนที่ เอ่อ ที่เข้ากันได้ดีจริงๆอ่ะนะคะ อืม แล้วอีกอย่างนะ เราคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ดูใบนี้นะคะ เป็นคนที่แบบเอออารมณ์ดีนะคะ มีความสุขได้ ด้วยจิต ภายในอ่ะ อืม เป็นคนที่ที่ทำใจให้ตัวเองมีความสุขได้อ่ะ เรามีความรู้สึกว่าคุณมองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะ แต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังว่า ต้องได้ไม่คุณไม่ได้เป็นคนที่กดดันตัวเองอะค่ะ เออ ได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็เริ่มใหม่ประมาณแบบเนี้ยนะคะ เออ จะเป็นประมาณนั้น ทีนี้เราไปดูเขาคนนั้นบ้างเนาะ เขาคนนั้นจะเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ เขาคนนั้นจะเกิดในธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนาะ เขาอาจจะเกิดธาตุน้ำนะคะ เหมือนคุณนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภมังกรกัน แล้วก็ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ <coughs> เขาเป็นคนโรแมนติกแหละนะ เป็นคนที่จะเอาใจใส่คนที่เขารักมากมายเลยนะ หอบดอกไม้มาเต็มไม้เต็มมือนะ คนคนนี้นะคะ ดูเป็นคนง่ายๆสบายๆ แต่งตัวชิลๆนะคะ อาจจะชอบรอยสักก็ได้นะเขาอาจจะสักรูปอะไรเนี่ย สักรูปหัวใจนะคะ <laughs> มีสักรูปหัวใจด้วยนะ เป็นคนที่ดูเซอร์ๆแหละนะ แต่ อืม โรแมนติกพอสมควรนะคะ แล้วดูเหมือนอาจจะเจ้าชู้นะ คนนี้เขาอาจจะพูดเก่งนะคะ ปากหวานก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าเอาใจใส่คนอื่นน่ะนะคะ ดูแล take care คนอื่นเป็นนะ คนรอบข้างของเขาอะนะคะ คนรู้จักของเขาอะก็เลยดูบุคลิกของเขาเหมือนคนเจ้าชู้แหละนะ เอ่อ พูดคุยกับคนอื่นที่แบบว่าเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี คุยกับคนได้ไปทั่วแหละนะคะ แต่ถ้าเขาชอบใครแล้วนะ เขาก็จะแบบว่า เออ ทุ่มเทให้คนคนนั้นนะคะ จะเอาใจคนนั้นเป็นพิเศษเลย ประมาณแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทนะนะคะ ขยันทำเงิน ขยันทำงานนะคะ ถ้าเขาอยากรู้เรื่องอะไรจะเขาจะใส่ใจมากๆนะ แล้วก็เอ่อจะทุ่มเทจะจริงจังกับสิ่งสิ่งนั้นมากมายเลย ถ้าเขาเอ่อเรียนรู้เรื่องอะไรอะไรเงี้ย เขาอยากรู้เรื่องอะไร อยากศึกษาเรื่องอะไรนี่คือจะเอาจริงเอาจังมากมาย แล้วก็จะต้องเรียนให้มันจนชำนาญ เออ ถนัดด้านนั้นไปเลยประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ move on ได้นะคะ ต้องหาทางออก ต้องหาทางแก้ ต้องหาทางออกให้ได้ ถ้าเขาเจอปัญหาเรื่องอะไรอะนะคะ เขาจะไม่ยอมปล่อยปัญหาทิ้งไว้นะ เขาจะแบบ อืม ต้องหาทางออก ต้องหาทางแก้ให้ได้นะคะ เออ เป็นคนที่ move on เป็น ไม่ค่อยจับจดอยู่กับที่นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยของเขาคนนั้นเนาะ ทีนี้เราไปดูเรื่องราวนะคะว่าคนรอบข้างของคุณอะนะ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> คนใกล้ชิดเพื่อนฝูง พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เขารู้เรื่องของคุณกับเขานะคะ เออ เขาคิดยังไงนะคะ เรื่องของคุณกับเขานะ อันนี้คือดูรวมๆนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ อาจจะมีแบบเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ King of Coin Four of Coin The Fool Seven of Coin Five of Cup อืม ขอดูนะคะ คนรอบข้างคิดยังไงกับเรื่องของคุณกับเขาเนาะ King of Swords Page of Swords Knight of Coin Six of Cups Queen of Coin นะคะ Five of Swords คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ อืม คนรอบข้างมองคุณกับเขายังไงนะคะ เรื่องของคุณกับเขาเนาะ พวกเขานะคะก็ เห็นว่าคุณกับเขาอะมีความเหมาะสมกันดีนะคะ มันมีไพ่คู่ขึ้นมานะ แล้วก็คิดว่าคุณกับเขานะ น่าจะคบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นการคบที่ เอ่อ เรียกว่า บางคนอาจจะมาจากการเป็นเพื่อนกันนะคะ เริ่มจากการเป็นเพื่อน เอ่อ เป็นเพื่อนเก่ากันก็ได้ หรือเริ่มจากคนรู้จักคนคุ้นเคยกันก่อนมาก่อนก็ได้ อาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า อุ๊ย จู่ๆพบกันในโลกออนไลน์ เอ่อ บังเอิญมาเจอกันมาจีบกันแบบปุบปับมาเจอกัน คงจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อาจจะเริ่มต้นมาจากคนที่รู้จักกันคนคุ้นเคยกันนะคะ แล้วบางคนบางพลังงาน คนใน เอ่อ อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนกันก็ได้นะคะ เพื่อนของคุณอาจจะรู้จักเขา แล้วเพื่อนของเขาอาจจะรู้จักคุณก็ได้แบบนั้นน่ะนะคะ แล้วเขาก็มองว่า เอิ่ม ฝ่ายเขาอ่ะก็เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนแหละนะ ถ้าเขาชอบใคร ถ้าเขารักใครจริงๆอ่ะ เขาก็จะแบบว่าแสดงออกให้รู้เลย อืม แต่คนนอกอ่ะอาจจะมองว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ เอ่อ เจ้าชู้ก็ได้ เพราะบุคลิกของเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ take care คนอื่น เข้าไปทั่วอะไรประมาณแบบนี้ ก็เลยดูเหมือนเขาเป็นคนเจ้าชู้อะนะคะ พวกเขาก็มองเห็นว่าคุณสองคนอะนะคะ เข้ากันได้ดี ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปได้ดีนะคะ ก็ดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เรียกว่าก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ บางครั้งอะ มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ ทะเลาะกันบ้าง งอนกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาของของคนที่คบกันแหละ เออ พูดไม่เข้าหูกันนะคะ ไม่เข้าใจกันบ้าง มันก็เป็นธรรมดาที่ แฟนอะแฟนคนเป็นแฟนกันอะนะคะ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่า เออ เวลาคุณกับเขาอะมีเรื่อง เรื่องที่ไม่เข้าใจกันอะนะคะ เขาก็เราคิดว่าเขาก็มองมองดูด้วยความห่วงห่วงใยเหมือนกันอะนะคะ แล้วก็ แต่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของคุณสองคนน่ะ อืม ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของคุณสองคนน่ะ ที่จะแบบ เออ เข้ามาคุยมาเคลียร์กันประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ Ace of Cups The Hermit Death The Magician Seven of Cups Four of Swords Two of Wands Five of Wands Ten of Wands Ten of Swords Hangman <clears throat> อืม พวกเขาก็รู้นะคะว่า เออ พวกคุณสองคนน่ะ ก็รักกันมากแหละนะคะ Ace of Cups เนาะ แล้วพวกเขาเองก็ เอ่อ มองดูด้วยความ ด้วยความห่วงใย ด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละนะคะ ประมาณแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ มองดูอย่างเงียบๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับ เรื่องของคนสองคนประมาณแบบนี้นะคะ เออ ถ้าคุณสองคนแบบมีเรื่องไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คงจะอยากให้ ให้ใช้สติ เออ ให้ใช้สติในการคุยกัน แล้วก็คือแบบว่า ถ้าเป็นในกรณีที่คุณสองคนทะเลาะกันแล้วช่วงนี้คือแบบพักความสัมพันธ์เงียบๆกันไปอะนะคะ พวกเขาก็มองว่าก็อยากให้คุณสองคนอะเนาะ ใช้หัวใจคุยกันน่ะ เออ อย่างนั้นเลย นะคะ ให้คิดดีๆ ปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้ว แล้วบางคนเนาะก็อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ คุณกับเขาอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอกันบ่อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้มองไปถึงในอนาคตเนาะ เพราะว่า ถ้าจริงจังอ่ะ ถ้าคบกันแบบคิดจริงคิดจังรักกันจริงๆอ่ะนะคะ ก็เหมือนจะประมาณแบบเอออย่างเงียบใส่กันจนเกินไปประมาณแบบนั้นน่ะนะคะ บางคู่เนาะอาจจะมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันจนแบบว่า เหนื่อยท้อเอออยากจะจบแล้วแบบนี้ก็ได้ เขาก็อยากที่จะแบบว่า พวกเขาอะนะคะ ก็อยากจะให้คิดกันให้ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ มันมันไม่ต้องถึงกับต้องจบกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็คุยกันได้เคลียร์กันได้ มองไปถึงในอนาคต ช่วงนี้ก็ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะคุยกันก็ นิ่งๆกันไปก่อน เออ พอเมื่อไหร่ก็มาคุยกันประมาณแบบเนี้ย มันก็เริ่มต้นใหม่กันได้เสมอแหละนะคะ มันอาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องมาทะเลาะกันจน จนต้องจบ เออ จนต้องเลิกกันอะไรประมาณแบบนั้นนะนะคะ Judgment Three of Wands Chariot Temperance Iron Test Eight of Cup Two of Coin Page of Coin Ace of Coin Ace of Wands Knight of Swords นั่นแหละเขาก็มองว่า ถ้ามีปัญหากันจริงๆอ่ะนะคะ มันต้องมาคุยมาเคลียร์ มันต้องมาปรับความเข้าใจกันเนาะ อย่าหันหลัง อย่าเพิ่งหันหลังให้กันนะคะ มันเคลียร์กันได้ มันคุยกันได้นะคะ แล้วเขาก็ พวกเขาอะนะคะ ไม่ใช่เขาของคุณนะ พวกเขาอะนะคะ ก็ เข้าใจว่าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน อืม มันมีความห่างกันอะเนาะ Three of Wands น่ะ อยู่ไกลกันอะนะคะ บางคนก็อาจจะอยู่กัน คนละจังหวัด คนละภาค คนละเขต หรืออาจจะอยู่กันคนละประเทศ แต่อาจจะเป็นประเทศที่อยู่ในโซนเอเชียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายที่จะได้มาเจอกัน นะ แต่ เขาก็อยากจะบอกว่า เออ พวกเขาอะนะคะ เออจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันขนาดที่จะต้องแบบ เลิกกันอะก็ มาคุยกันตัวต่อตัวดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าคุยกันแบบแชทคุยกันมาเคลียร์มาแชทคุยกันอะมันไม่ได้ผลหรอกอย่างเงี้ย อืม ก็คงอยากให้เขาของคุณน่ะนะคะ เดินทางมาเจอคุณเลย แล้วก็มาเคลียร์กันตัวต่อตัวเจอหน้ากันคุยกันไปเลยประมาณแบบนี้นะคะ เนี่ยพวกเขาก็คิดว่า เฮ้ยคุณกับเขาอ่ะก็คบกันมาได้ บางคู่นะ เราคิดว่าก็คบกันมาได้นานแล้วนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ มันแรกๆมันก็เป็นอะไรที่ลงตัว ไม่ใช่ว่าแรกๆหรอกจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ คุณกับเขาก็เข้ากันได้ดีนะคะ ก็รักกันดีก็อยากให้คุณกับเขาอะใช้ ใช้ความรักนั่นแหละ อยากให้ใช้ความรักมากกว่าใช้อารมณ์อะนะคะ อยากให้คุณกับเขาอะไปต่อแล้วก็เป็นความ เขามองเขามองดูว่าคุณกับเขาอะ เป็นอะไรที่มันจะ มั่นคงนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะมั่นคงนะ นะ บางทีอะ คนนอกอะเขาก็อาจจะดูไม่รู้ เขาก็อาจจะไม่รู้อะนะคะ ว่าคุณกับเขามีปัญหาอะไรกัน แต่นี่คือสิ่งที่เขามอง อืม สิ่งที่เขามองว่าคุณกับเขาอะมันไปต่อกันได้ อืม เพียงแต่ว่าต้องมาคุยมาเคลียร์กันจริงๆนะคะ เขาก็เข้าใจว่า คุณน่ะ ก็คงจะระแวงแหละ มีความระแวงแหละนะคะ ก็คนไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอกันทุกวันอะเนาะ อืม ก็อยากจะให้คนของคุณน่ะ เขา action อะไรบ้างนะคะ ยังไงต่อคะ Ten of Cups Knight of Cups นี่เขา Justice Two of Cups The Lover ว้าว ไพ่ขึ้นมาห้าใบนี้ดีมากมายเลยนะคะ Queen of Swords The Star The Empress The Emperor ว้าว ไพ่ดีมากเลย Eight of เอ่อ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Ten of โอ้จบดีมากเลยนะ เราจะไม่เปิดเพิ่มแล้ว พอขึ้นมา โคตรดีเลยนะคะ สิบใบ สิบเอ็ดใบนะคะ ขึ้นมาโคตรดีเลย คือ พวกเขามองว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นอะไรที่เหมาะสมกันมากจริงๆ The Empress กับ The Emperor ขึ้นมาคู่กันนะคะ แล้วก็ Two of Cups แล้วก็ The Lover คือ เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะ คุณกับคนของคุณน่ะนะคะ โอ้ยถ้าได้เป็นครอบครัวกันเนี่ย คงจะมีความสุขกันมากเลย จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เพราะตัวเขาอ่ะ แสดงออกชัดเจนว่าแคร์คุณมาก อืม แต่ก็ไม่รู้นะว่ามีปัญหากันเรื่องอะไร มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะ เออ แต่พวกเขาอยากให้คุณน่ะ มาเคลียร์กัน นะคะ มาหาจุดกึ่งกลาง นะคะ เดินกันคน เขาเรียกว่าอะไร เออ มาเจอกันตรงกลางอะ มาปรับความเข้าใจกันอะ ถ้ามันไปกันได้ อืม มาให้ความชัดเจน นะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเป็นคนของครอบครัวคุณอะนะ ครอบครัวของเขากับครอบครัวของคุณอะก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ อืม อยากให้เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยแหละ นะคะ อยากให้ไปต่อ อืม มันมีอะไรที่เคลียร์กันได้ บางทีอะ เอ่อ เรื่องที่คุณทะเลาะกับคนของคุณอะนะคะ จริงๆอะมันอาจจะไม่มีอะไรมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่คุยกันได้เคลียร์กันได้นะ อย่างนี้นะคะ อืม อยากให้ไปต่อเพราะมันไปต่อกันได้ เออ พวกเขา พวกเขาเห็นดีเห็นงามด้วยจริงๆนะเนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบ อืม เลิศมากเลยอะนะคะ อืม เขาอยากให้เป็นครอบครัวกันด้วยซ้ำ เราคิดว่านะ เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำ อืม ไพ่ขึ้นมาดีมากแล้วนะคะ เราไม่เปิดต่อแล้วนะ ทีนี้เรามาดู เอ่อ Romance Angel ถ้าเป็น เอ่อ เพื่อนของคุณนะ เพื่อนของคุณเขาก็ชอบ คนนี้นะ <laughs> เขาก็ชอบคนนี้ เขาก็ชอบ เขาก็ชอบเขาคนนั้นของคุณนะคะ แล้วเพื่อนของเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะ เพราะไม่งั้นเขาพวกเขาจะไม่สนับสนุนพวกคุณหรอกนะ Compromise นี่ไง ถ้ามีอะไรก็พูดกันดีๆ คุยกันดีๆนะคะ ใช้สติในการแก้ปัญหานะคะ ให้ฟังเสียงจิตวิญญาณของคุณนะ ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ Let go อืม อันเนี้ยก็เหมือนแฮงแมนเนาะ ให้คิดทบทวนให้ดีนะคะ คิดทบทวนให้ดีนะ ไอ้เรื่องที่มีประเด็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอะนะคะ มีอะไรที่มันคุยกันได้นะ ก็ คุยกันด้วยความประนีประนอม คุยกันด้วยเหตุผล แก้ไขปัญหากันด้วยเหตุผลเนาะ มาดู Romance Angel คู่ของคุณกับเขาอ่ะขึ้นมาเป็น King of Coin กับ Queen of Coin ตั้งแต่แรกแล้วนะนะคะ โอ้เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วคือจะแบบช่วยกัน เก็บเงินเก็บทองได้อ่ะ เออ เป็นคู่ที่แบบโอ้อยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองนะนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะ The Emperor The Empress นะนะคะ เออ เป็นคู่บุญใหญ่นะคะเนี่ย อืม จะมาช่วยกันสร้างบารมีด้วยแหละนะคะ อืม ช่วงนี้อาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เคมีไม่ค่อยเข้ากัน <laughs> ช่วงนี้เคมีไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ทะเลาะกันอยู่งอนกันอยู่นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้เชื่อใจนะคะ trust นะคะ ให้เชื่อใจเชื่อมั่นในกันและกันนะคะ ช่วงนี้ separate เนาะ บางคนน่ะ บางคู่อ่ะนะคะ เป็นช่วงที่งอนกันอยู่ separate กันอยู่นะคะ เงียบๆกันอยู่นะ นี่ heart to heart conversation เหมือนที่เราพูดไปเลยนะ ใช้หัวใจคุยกันนะคะ ชั่งใจให้ดีว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ เพราะคุณคนรอบข้างอ่ะเขามองคู่ของคุณกับเขานี่เหมาะสมกันมากนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณสองคนน่ะ คุยกันได้ตกลงกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นคู่ที่ดูเหมาะสมกันมากมายเลยนะคะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ ไม่ใช่จะมีปัญหามือที่สามอะไรเข้ามานะ แต่อาจจะเป็นความระแวง ความไม่เชื่อใจกัน เพราะว่าอยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้เจอกันทุกวันอะนะคะ เออ นั่นแหละนะ Dating นี่ไง เขาจะมา dating กับคุณแหละนะ เขาจะมาขอคุณเดทนะ เขาก็จะมาง้อคุณนั่นแหละนะคะ self respect เคารพตัวเอง การเคารพตัวเอง การรักตัวเองนั่นแหละนะคะ การรักตัวเองก็คือ การที่เรา manifest เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ การคิดดีนั่นแหละนะคะ manifest นี่ไงเนี่ย เพิ่งพูดไปนะ manifest เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ เออ พยายามลบเอา energy ลบๆออกนะคะ energy เก่าๆ พยายามอย่าคิดลบนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้แหละนะคะ อืม แต่ก็ไม่ใช่ว่ามองทุกอย่างเป็นลาเวนทุ่งลาเวนเดอร์เนาะอย่างที่เราพูดเนาะ ให้พยายาม เอ่อลบความคิด ระแวง สงสัยไม่เชื่อใจออกไปเนาะ สถานการณ์ของคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะนะคะ มันต้องให้ความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเราไปคิดระแวง คิดจับผิดเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วตัวเราเองก็ไม่สบายใจ มันก็ทำให้ตัวเราเองฟุ้งซ่านไปด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากให้ตัวเองฟุ้งซ่าน ไม่อยากให้ตัวเองคิดมาก เราก็ต้องไปโฟกัสกับเรื่องอื่น ไปโฟกัสกับสิ่งดีๆนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าเอาเริ่มจะฟุ้งซ่านแล้วเริ่มจะคิดละนะคะ ลองไปฟังเพลงอะไรที่มันสบายๆทำให้เราสบายใจอะที่มันทำให้เรา relax หรือไปโฟกัสทำงานอะไรอย่างอื่นที่มันเอ่อที่มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากความคิดฟุ้งซ่านได้ประมาณนั้นนะคะเออน่าจะช่วยได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มุมมองของคนรอบข้าง ว่าเขาคิดยังไงเรื่องของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ อืมก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะได้รับความรักที่ดีนะคะ ได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ